น้องพุ่มครับน้องพุ่มกินหยังครับ มากินข้าวกับหยังครับ
กินเขา
กินข้าวกับหยัง
ทำบุญได้ครับปล่อยปลาได้ครับถุง
วาย
พูดจำกัน
ละห้าสิบบาทนะครับทำบุญได้ครับ
เจ๊บัวซื้อข้าวหมกไก่มา น้องญาดไก่กินเบิด ไก่อยู่นี่
ทำบุญได้ครับปล่อยปลาได้ครับถุงละห้าสิบบาทนะฮะทำบุญได้ครับจะบอกว่าปล่อยปลาเข้าละครับทำบุญได้นะครับถุงละห้าสิบบาทครับ
น้องเป็นหมูจำกัน จำกัน ไป
น้องญาดไก่ยายบัวเลยเจ้ามากินนมบ้าบิ่นเลยน้องกินบ่นี่ ป้อนเอป้อนนะเอป้อน อู้ ขนมบ้าบิ่นร้านนี้แซ่บหลายเด้อจ้ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ
ไปเป็นให้แม่บ้างเลย
ครับ
ทำบุญได้ครับปล่อยปลาได้ครับถุงละห้าสิบบาทนะฮะทำบุญได้ครับ
แซ่บบ่
ครับ
โอ้ครับ
แล้วตอนนี้
ขอบคุณนะ
แล้วตอนนี้ยังโต
ขอโชคดีนะครับขอร่ำรวยนะเดินทางปลอดภัยครับ
เฮียไปแล้ว
น้องที่น้ำเฮียแล้วจะล่าสุด
จะจับไฟให้น้องเสียบ่หูเรื่องอีกแล้ว
เมื่อนี้น้องบัวขวัญมาเปิดหมวกที่วัดท่ากระบือด้วยจ้า แซ่บบ่ล่ะ
จ้ะ
ทำบุญได้ครับปล่อยปลาได้ครับถุงละห้าสิบบาทนะครับทำบุญได้ครับ
มาเลยครับเร็วพุ่ม มาเลยครับบ๊ายบายเร็ว
กินดู